สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมต้นนี้นะคะ บานสวยงามมากค่ะ Eden Rose นะคะ หรือ Pierre de Ronsard นะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ สีชมพู กุหลาบเลื้อยเมืองฝรั่งเศส สวยงามจริงๆ เสียดายวันนี้ เมื่อวานวันนี้ฝนตกมาน่าจะ สองสาม วันแล้วนะคะ ไม่มีแดดนะคะ และจะตกแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นหนึ่งอาทิตย์เลย เสียดายไม่มีแดดเลยทำให้ภาพที่ได้มาไม่ค่อยสวย แต่กุหลาบสวยค่ะ สวย กุหลาบสวย บานเกือบทุกดอกแล้วนะ ใช้คำว่าบานน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เป็นช่วงที่งดงามมากๆ แม่ ไปดูใกล้ๆกันค่ะ ใกล้ๆเลย เปิดหน้าต่างปุ๊บก็ กุหลาบเข้าบ้านไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ปลูกที่ญี่ปุ่นนะคะ ต้นนี้ปลูกมาได้สามปีแล้วค่ะ สามปี สวยๆค่ะ ดอกใหญ่มากนะคะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่สีสวยดกมากๆ สูงด้วย มาดูฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ สีสวยไหมคะ สีสวยจริงๆค่ะ ขาวชมพูนะคะ เนี่ยบางดอกก็เริ่มจะร่วงก็มี ฝนทำอะไรนางไม่ได้ค่ะ ถึงฝนจะตกนางก็สวยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมาก กุหลาบโดนฝนนี่ก็สวยไปอีกแบบนะคะ มีน้ำฝนเกาะนี่ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง ฟังเสียงนกร้องค่ะที่บ้านเนี่ย ร้องกันแต่เช้าเลยนะคะ สวยๆค่ะ ดกนะคะ โคนต้นก็เดี๋ยวพาไปดูค่ะ แต่สังเกตแล้วกิ่งกระโดงก็ยังไม่มานะคะ ยังไม่มา นี่ค่ะ สีสวยเป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะคะ หาหนอนไม่เจอเหมือนมีขี้มันร่วงอยู่นะคะ เนี่ย อยู่ตรงหลังตู้แอร์เนี่ย เหมือนมีขี้ เหมือนหนอนกินแล้วก็ขี้ร่วงไว้ แต่หาตัวไม่เจอ หาตัวไม่เจอแล้วก็สังเกตดอกกุหลาบนะคะ ว่ามันจะกินใบตรงไหน กินดอกตรงไหน เนี่ย หาไม่เจอด้วยแล้วกลัวด้วยนะคะ กลัว กลัวเจอตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆสีเขียวๆตาโตๆนั่นกลัวกลัวนะคะ ไม่ใช่ไม่กลัวนะ เนี่ยมันมีขี้มันอยู่นะคะ หาไม่เจอ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาชม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยขี้หนอนนะคะน่ะ เนี่ยตรงเนี้ย มันมีขี้มันก็ต้องมีตัวมันนะคะ แต่หาไม่เจอ แล้วก็สังเกตดูดอกค่ะว่ามันกินดอกไหน แต่ก็ไม่เจอนะคะ อืม สวยค่ะสวย ดูไกลๆกันค่ะ ดูโคนต้นนะคะ โคนต้นก็ ยังไม่มีอะไรแตกมาให้นะคะ มีแต่กุหลาบที่ร่วงอยู่นี่แหละค่ะ โคนต้น พิสูจน์แล้วนะคะ ความหอมก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ความหอมไม่เท่าไหร่ ความหอมไม่เท่าไหร่ แต่ความสวยเกินร้อยค่ะ นี่นะคะ ต้นใหญ่ดอก สวยจริงๆค่ะ อีกสักวันสองวันจะสวยมากกว่านี้นะคะ ถ้าบานครบทุกดอก นะ แต่จะทนฝนได้ไหม แค่นั้นเอง ไปแล้วนะคะ วันนี้ให้ชมต้นนี้ต้นเดียวเลยค่ะ ไม่เอาอย่างอื่นมาผสมนะคะ อยากให้นางสวยโดดเด่นอยู่คนเดียวค่ะ ขอโชว์นางคนเดียวเลย ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า กุหลาบบ้านกุลค่ะ Eden Rose ค่ะ